นี่คือการแปลเรื่องราวทั้งหมดของคุณเป็นภาษาไทยอย่างสมบูรณ์ ผมรักษาสไตล์เดิม อารมณ์ ความซ้ำซาก และคำเชิญชวนให้คอมเมนต์ทุกอย่างไว้เหมือนต้นฉบับเลยครับ คุณเคยสงสัยไหมว่าโลกนี้โหดร้ายกับสิ่งที่มันไม่เข้าใจได้ขนาดไหน บ่อยแค่ไหนที่เราเจออะไรที่แตกต่าง แล้วเลือกที่จะตัดสินแทนที่จะยอมรับ เช้าวันฤดูใบไม้ร่วงที่หนาวเย็นในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ใบไม้แห้งกองพะเนินตามถนน ลมพัดแรงราวกับกำลังบอกล่วงหน้าว่า จะมีอะไรแปลกประหลาดเกิดขึ้น ในโรงพยาบาลเล็กๆ ที่เรียบง่ายแต่อบอุ่น กำลังจะเกิดการคลอดที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเปลี่ยนชะตาชีวิตไปตลอดกาล มาเรียอายุเพียง 22 ปีเท่านั้น เธอหอบหายใจหนักระหว่างอาการเจ็บท้องคลอด ดวงตาที่แดงก่ำจากน้ำตาสะท้อนทั้งความเจ็บปวดทางกายและความกังวลของแม่มือใหม่ ข้างๆ เธอไม่มีใครเลย พ่อของเด็กหายตัวไปหลายเดือนแล้วตั้งแต่รู้ว่าเธอท้องแฝด ความรับผิดชอบทั้งหมดตกอยู่ที่บ่าของเธอคนเดียว หลังจากเจ็บปวดอยู่นานหลายชั่วโมง ในที่สุดเสียงร้องสองเสียงก็ดังขึ้นเต็มห้อง เด็กทารกสองคนที่สมบูรณ์แบบ เปราะบางและไร้เดียงสา แต่แตกต่าง ทีมแพทย์เงียบกริบไปหลายวินาทีราวกับไม่รู้จะตอบสนองยังไง ทั้งคู่เกิดมาเป็นเด็กเผือกอัลบิโน ผิวขาวซีดมาก ผมขาวแทบเป็นสีหิมะ ขนตาและคิ้วบางๆ สีจาง และดวงตาสีฟ้าที่สะท้อนความบริสุทธิ์ราวกับท้องฟ้า มาเรียเห็นลูกครั้งแรก ความรักก็พรั่งพรูท่วมท้นหัวใจ สำหรับเธอพวกเขาสวยงาม โดดเด่นและพิเศษสุดๆ แต่พอออกจากโรงพยาบาลเธอถึงรู้ว่าโลกนี้จะมองลูกเธอต่างออกไป ในเมืองชนบทเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยประเพณีเก่าแก่และอคติที่ซ่อนอยู่ ความแตกต่างทุกอย่างกลายเป็นข้ออ้างให้ซุบซิบนินทา และไม่นานข่าวลือก็เริ่มแพร่สะพัด แปลกประหลาดจริงๆ ดูเหมือนป่วย ไม่ปกติเลย มาเรียกอดลูกแน่นพยายามปกป้องจากคำพูดที่กรีดใจเหมือนมีด แต่ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่าทุกคำพูดทิ้งบาดแผลไว้ในจิตวิญญาณเธอ หลายเดือนผ่านไป สายตาตัดสินยิ่งหนักหน่วง เพื่อนบ้านถอยห่าง ญาติๆ ไม่แวะมาเยี่ยมแม้แต่ในโบสถ์ที่มาเรียไปขอความสงบสุข ยังมีคนซุบซิบกันหลังเฝือก ราวกับแฝดคู่นี้มองไม่เห็นในความบริสุทธิ์ของตัวเอง แต่กลับถูกเปิดเผยต่ออคติอย่างสุดขีด มาเรียแม้จะยังเด็กและเปราะบาง แต่ตัดสินใจไม่เงียบอีกต่อไป เธอรู้ดีว่าลูกชายสองคนของเธอไม่ได้ผิดปกติหรือคำสาป แต่แรงกดดันทางสังคมมันหนักหน่วงเกินทน ทุกวันยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆ นอกจากอคติยังมีปัญหาเงินทอง มาเรียทำงานแคชเชียร์ในร้านเบเกอรี่ บ่อยครั้งเงินไม่พอแม้แต่ซื้อนมผงกับผ้าอ้อม ถึงอย่างนั้นเธอก็ไม่เคยยอมให้ลูกอด ถ้าจำเป็นเธอจะไม่กินเองเพื่อให้ลูกอิ่ม วันหนึ่งตอนลูกอายุแค่ 6 เดือน มาเรียพาแฝดขึ้นรถบัสไปคลินิก มีผู้หญิงคนหนึ่งมองแฝดแล้วกระซิบเสียงดังว่า น่าสงสารจังเลย มีลูกแบบนี้คงเป็นการลงโทษจากพระเจ้า ขามาเรียสั่น หัวใจบีบแน่น น้ำตาไหล แต่เธอไม่ตอบอะไร แค่กอดลูกแน่นขึ้นพร้อมพูดในใจว่า พวกหนูไม่ใช่คำสาป พวกหนูคือพร เหตุการณ์นี้ทำร้ายเธออย่างลึกซึ้ง คืนนั้นขณะมองลูกนอนเธอให้สัญญากับตัวเองว่า จะไม่มีวันยอมให้อคติมากำหนดชะตาลูกเด็ดขาด ถึงต้องสู้กับทั้งโลกเธอก็จะสู้จนถึงที่สุด เพื่อพิสูจน์ว่าลูกเธอปกติมีค่าควรแก่ความรักและความเคารพเหมือนเด็กทุกคน และนี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มเข้มข้นขึ้นเพราะการต่อสู้ของมาเรีย จะไม่ใช่แค่กับคำตัดสินของสังคมเท่านั้น แต่กับพลังที่ยิ่งใหญ่กว่ามากสถานการณ์ที่ใครๆก็ยอมแพ้ไปแล้ว แต่มาเรียไม่ยอมแพ้ ดังนั้นต้องอ่านทุกตัวอักษรให้จบ เพราะในบทสุดท้ายมีคำเฉลยที่ทรงพลังที่จะสะกิดใจคุณจนลึกสุดหัวใจ มาเรียรู้ว่าตัวเองต้องการพลังที่มากกว่าความอดทนของตัวเอง เธอจึงเริ่มศึกษาการเป็นอัลบิโนคุยกับหมอหาข้อมูล เพื่อให้ลูกมีชีวิตที่มีคุณภาพและสุขภาพดี เธอรู้แล้วว่าต้องดูแลผิวหนังและดวงตาเป็นพิเศษมีความยากลำบากเพิ่มขึ้น แต่ก็รู้ด้วยว่า ลูกของเธอสามารถมีชีวิตที่สดใสสมบูรณ์ได้ถ้ามีโอกาสและการสนับสนุน และนี่คือหนึ่งในการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของแม่ผู้กล้าหาญคนนี้ การต่อสู้เพื่อที่ทางในโลกที่ปฏิเสธลูกเธอเพียงเพราะพวกเขาแตกต่าง มาเรียยังคงทำกิจวัตรอันแสนเหน็ดเหนื่อยทำงานหนักที่ร้านเบเกอรี่ และเลี้ยงลูกแฝดสองคน วันยาวนอนแทบไม่ได้ แต่ท่ามหนึ่งความจริงที่ลืมไม่ได้เลยคือความรักที่เธอมีต่อลูกนั้นยิ่งใหญ่กว่าคำตัดสินใดๆ เวลาผ่านไปเด็กๆโตขึ้น ผมขาวราวหิมะของพวกเขาดึงดูดสายตาทุกหนแห่งดวงตาสีฟ้า ที่เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นราวกับมองลึกเข้าไปในจิตใจผู้คน มาเรียเห็นว่าทุกการเคลื่อนไหวของลูกเต็มไปด้วยความไร้เดียงสา และความบริสุทธิ์แต่ไม่ใช่ทุกคนที่มองเห็นแบบนั้น ตอนลูกอายุ4 ขวบเข้าโรงเรียนครู ทึ่งในความฉลาดของทั้งคู่ พวกเขาช่างสงสัยเรียนรู้เร็ว และถามคำถามที่ทำให้ผู้ใหญ่ถึงกับอึ้ง แต่เพื่อนร่วมชั้นบางคนที่ได้ยินพ่อแม่พูด เริ่มเรียกพวกเขาว่าผีขาวหรือแมลงน่ากลัว วันหนึ่งลูกชายคนหนึ่งกลับบ้านร้องไห้ มาเรียถามว่าเกิดอะไรลูกตอบเบาๆว่า แม่ครับทำไมผมไม่เหมือนคนอื่น ทำไมเขาบอกว่าผมผิดปกติ หัวใจมาเรียแตกสลายในวินาทีนั้น เธอสูดหายใจลึกเอามือประคองใบหน้าลูกทั้งสองแล้วพูดหนักแน่น ลูกสวยงามมากลูกพิเศษสุดๆ อย่าปล่อยให้ใครมาพูดว่าตรงกันข้ามเด็ดขาด สิ่งสำคัญไม่ใช่คำพูดคนอื่น แต่คือตัวตนที่แท้จริงของลูกต่างหาก คำพูดนี้ฝังลึกในใจแฝด มาเรียรู้ว่าการปกป้องอย่างเดียวไม่พอพวกเขาต้องเข้มแข็งพอที่จะเผชิญโลกด้วยตัวเอง เวลาผ่านไปความยากลำบากยิ่งทวี ตอนอายุ8 ขวบเด็กๆรู้สึกถึงอคติอย่างชัดเจน งานวันเกิดเด็กหลายบ้านแม่ไม่ยอมให้ลูกมาเล่นด้วย คนขาว คนบนถนนเดินข้ามฟากราวกับแฝดเป็นอันตราย มาเรียเจ็บปวดแต่ยังคงเงยหน้าสูง เธอตัดสินใจว่าจะไม่ซ่อนลูกแต่จะให้โลกเห็นว่าพวกเขาสามารถเปล่งประกายได้ แล้วโอกาสที่ไม่คาดฝันก็มาเยือน ช่างภาพท่องเที่ยวคนหนึ่งหลงใหลในความงามอันเป็นเอกลักษณ์ของเด็กๆ ขอถ่ายรูป และสัญญาจะส่งให้เอเจนซี่ในเซาเปาโล มาเรียลังเลกลัวการถูกจ้องมอง และคำวิจารณ์ที่รุนแรงกว่าเดิม แต่ลึกๆ รู้สึกว่านี่อาจเป็นโอกาสให้โลกได้เห็นความงามที่เธอเห็นทุกวัน การถ่ายภาพเกิดขึ้นในทุ่งนาบนพระอาทิตย์ตกดินผมขาวของแฝดสะท้อนแสงราวกับเวทมนต์ ช่างภาพตื่นตาตื่นใจมาเรียเห็นรูปแล้วกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ครั้งแรกที่เธอคิดว่าบางทีโลกอาจจะเริ่มมองเห็นในที่สุด ไม่กี่สัปดาห์ต่อมามีโทรศัพท์มา รูปถูกรับเข้าเอเจนซี่โมเดลเด็ก เด็กๆ สามารถร่วมแคมเปญที่ส่งเสริมความหลากหลายและการยอมรับได้ มันเหมือนแสงสว่างท่ามกลางความมืด แต่ก็มาพร้อมความท้าทายใหม่ ชาวบ้านบางคนแทนที่จะยินดีกลับอิจฉาและพูดชั่วร้าย ตลกดีนะอยากทำดาราจากเด็กผิดปกติ มาเรียเงียบแต่ในใจตัดสินใจแล้วว่า ถอยไม่มีอีกแล้ว แคมเปญแรกแฝดปรากฏในโฆษณาเกี่ยวกับการเคารพความแตกต่าง ภาพกระจายไปตามนิตยสารและบิลบอร์ดในเมืองใหญ่ มาเรียเห็นลูกตัวเองบนป้ายขนาดยักษ์ย้ายรู้สึกภาคภูมิใจ และตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูก เหมือนข้อความในที่สุดก็ถึงผู้คน พวกเขาไม่ผิดปกติ พวกเขาไม่ธรรมดา แต่การต่อสู้ยังไม่จบ เมื่อชื่อเสียงเพิ่มขึ้นคำพูดโหดร้ายในโลกออนไลน์ก็มากขึ้น มาเรียจึงนั่งลงคุยกับลูกอย่างจริงจัง ปัญหาไม่ใช่พวกหนูปัญหาคือคนที่มองไม่เกินเปลือกนอก อย่าปล่อยให้คำร้ายมากำหนดตัวตนพวกหนูเลย บทที่สองของชีวิตเต็มไปด้วยชัยชนะสีสันและความโศกเศร้า ทุกชัยชนะมาพร้อมความท้าทายใหม่ แต่มาเรียยังคงยึดมั่นคำสัญญาที่ให้ไว้คืนวันนั่งรถบัส และตรงจุดนี้เองที่เกิดสิ่งมหัศจรรย์ เพราะโชคชะตากำลังเตรียมการพบเจอที่จะเปลี่ยนทุกอย่าง คุณเคยรู้สึกถูกปฏิเสธเพราะตัวเองแตกต่างไหม เคยมีช่วงเวลาที่คำพูดคนอื่นทำร้ายใจคุณลึกๆไหม ถ้าเคยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ผมเองก็เคยถูกตัดสินแต่ผมเลือกความรัก วันฝนตกวันหนึ่งมาเรียพาแฝดอายุ 9 ขวบ กลับบ้านหลังถ่ายแบบยาวๆในเมืองข้างๆ เด็กๆ เริ่มเข้าใจชีวิตตัวเองมากขึ้นพวกเขาไม่ใช่แค่เด็กแปลกๆ ในหมู่บ้านเล็กๆ อีกต่อไปแต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความหลากหลายและความเข้มแข็ง แต่มาเรียยังไม่รู้ว่าโชคชะตากำลังจะพาใครสักคนมาเปลี่ยนชีวิตพวกเขาตลอดกาล ที่ป้ายรถประจำทางผู้หญิงแต่งตัวสง่าอายุราว 40 ปีมองเด็กๆ จากระยะไกลน้ำตาเอ่อ เธอเดินเข้ามาช้าๆถามว่า นี่ลูกของคุณเหรอคะ มาเรียที่ปกป้องลูกเสมอตอบแข็งๆว่า ค่ะลูกฉัน ผู้หญิงยิ้มทั้งน้ำตา พวกเขาสวยมาก สวยแบบที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยมองเห็น มาเรียอึ้งเพราะเธอชินกับคำพูดร้ายๆ มีคนเข้ามาชมลูกจากใจจริงน้อยมาก ผู้หญิงแนะนำตัวว่าเอเลนาเป็นนักธุรกิจหญิงที่ทำโครงการสังคมทั่วประเทศ โดยเฉพาะช่วยครอบครัวที่มีลูกเผชิญอคติ และมีความผิดปกติทางพันธุกรรมหายาก พอเห็นเด็กๆ เธอรู้สึกว่าต้องเข้ามาในชีวิตพวกเขา มาเรียระวังตัวตอนแรกแต่เอเลนาดูจริงใจ และเมื่อเห็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่สู้คนเดียวเธอยิ่งรู้สึกว่าต้องช่วย วันต่อๆมาเอเลนาคอยติดต่อกลายเป็นทั้งเพื่อนและที่ปรึกษา ช่วยเรื่องเงินให้คอนแทคสอนวิธีรับมือแรงกดดันจากสื่อ และที่สำคัญที่สุด บอกว่าเธอไม่ต้องสู้คนเดียว วันหนึ่งขณะจิบกาแฟเอเลนาพูดว่า มาเรียเธอรู้ไหมว่าลูกเธอมีของขวัญพิเศษ พวกเขาเกิดมาแตกต่างไม่ใช่เพื่อให้คนรังเกียจ แต่เพื่อเป็นแสงสว่างให้โลกได้ มาเรียน้ำตาไหล ฉันแค่อยากให้ลูกมีชีวิตปกติไม่ต้องเจ็บปวดอีก เอเลนาจับมือเธอแล้วพูดประโยคที่มาเรียไม่มีวันลืม ความปกติจะไม่ทำให้พวกเขามีความสุขหรอก ความรักและความกล้าที่จะเป็นตัวเองต่างหากที่จะให้ จากวันนั้นบทใหม่เริ่มต้นขึ้น เด็กๆเริ่มขึ้นพูดตามงานสัมมนาโรงเรียน และรายการทีวีเรื่องความหลากหลาย พวกเขากลายเป็นสัญลายทางของครอบครัวที่เจออคติเหมือนกัน แต่ชื่อเสียงก็มาพร้อมการโจมตีใหม่ มีกลุ่มคนไม่ยอมรับกล่าวหาว่ามาเรียใช้ลูกหาเงิน หรือแค่กระแส คำพูดพวกนี้เจ็บแต่ตอนนี้มาเรียไม่ใช่สาวเปราะบางคนเดิมอีกต่อไป ด้วยการสนับสนุนจากเอเลนาและพลังจากลูกเธอเข้มแข็งอย่างเหลือเชื่อ เหตุการณ์ที่น่าจดจำเกิดขึ้นในโรงเรียนใหญ่ ที่เมืองหลวงแฝดถูกเชิญไปพูดเรื่องการเคารพความแตกต่าง ต่อหน้าผู้ฟังหลายร้อยคนลูกชายคนหนึ่งพูดว่า หลายคนเรียกเราว่าผิดปกติ แต่ความจริงคือ ไม่มีแต่คนที่ขาดความรักเท่านั้นที่ผิดปกติ ห้องเงียบกริบแล้วก็ปรบมือกระหึ่มครูและนักเรียนหลายคนร้องไห้มาเรียที่นั่งอยู่ในห้อง กลั้นน้ำตาไม่อยู่ราวกับโลกหยุดหมุน เพื่อฟังเสียงเด็กที่พูดได้ฉลาดล้ำกว่าผู้ใหญ่หลายคน แต่ในใจลึกๆมาเรียยังมีความกังวล บางคืนเธอถามตัวเองว่า ฉันกำลังให้ภาระหนักเกินไปกับลูกหรือเปล่า พวกเขายังเป็นเด็กแท้ๆ เธอสารภาพกับเอเลนากลัวว่าลูกจะเสียวัยเด็กไป เอเลนาตอบอย่างสงบ มาเรียเธอสังเกตไหม ลูกเธอไม่ได้เสียวัยเด็กเลย พวกเขาแค่ใช้ชีวิตวัยเด็กในแบบที่ไม่เหมือนใคร และที่สวยงามที่สุดคือพวกเขาเติบโตมาพร้อมจิตสำนึกความรักและความกล้าหาญนั่นแหละคืออนาคตของพวกเขา และอนาคตก็มาเร็วมาก ตอนอายุ 12 ปีแฝดเริ่มแสดงความสามารถพิเศษ คนหนึ่งรักดนตรีดีดกีตาร์และแต่งเพลงได้เป็นชั่วโมง อีกคนหลงใหลการวาดภาพเติมสีสันและอารมณ์ลงในสมุด มาเรียมองด้วยความภูมิใจแต่ก็รับผิดชอบหนักขึ้น ช่วงนั้นเองนิตยสารนานาชาติใหญ่ค้นพบเรื่องราวของพวกเขาและตัดสินใจทำปก ครั้งแรกที่เรื่องราวออกไปนอกบราซิล หัวข้อความงามของความแตกต่าง พร้อมภาพแฝดทำให้มาเรียซึ้งจนน้ำตาไหล เธอนึกถึงวันที่คนเรียกลูกว่าผิดปกติ และรู้ว่าในที่สุดโลกก็เริ่มมองเห็น แต่ทุกชัยชนะมาพร้อมความท้าทายใหม่ ชื่อเสียงระดับโลกดึงดูดทั้งคนดีและคนเลวนักธุรกิจไร้ศีลธรรมพยายามมาหาผลประโยชน์มีข่าวลือเท็จจากความอิจฉา และที่สำคัญ ในครอบครัวยังมีความลับที่ยังไม่ถูกเปิดเผย ความลับที่จะเปลี่ยนทุกอย่างอีกครั้ง ถ้าคุณอ่านมาถึงตรงนี้คอมเมนต์หน่อยนะครับ ฉันเชื่อในความงามของความแตกต่าง อยากเห็นว่ามีใครเข้าใจความลึกซึ้งของข้อความนี้จริงๆ บ้าง ชีวิตของมาเรียและแฝดเริ่มลงตัวแม้ยังมีอุปสรรค แต่พวกเขามีที่ยืนได้รับความเคารพ และเป็นแรงบันดาลใจให้คนนับไม่ถ้วน แต่อดีตไม่เคยถูกฝังกลบตลอดกาลจริงๆ วันหนึ่งขณะเก็บของเก่ามาเรียเจอจดหมายฉบับหนึ่งกระดาษเหลืองเก่า แต่ชื่อบนซองทำให้หัวใจเต้นแรง จดหมายจากพ่อของแฝด เธอลังเลนานมือสั่นความทรงจำพรั่งพรู เธอนึกถึงวันที่บอกเขาว่าท้องแล้วเขาก็หายไปเธอคิดมาตลอดว่าเขาทิ้งเพราะไม่รัก ตอนนี้ถึงรู้ว่าเป็นความขี้ขลาดความกลัว และอคติจากครอบครัวเขาเอง เมื่อเปิดอ่านปรากฏว่าจดหมายเขียนหลังคลอดไม่กี่เดือนแต่ไม่เคยถูกส่ง มาเรียเธอคงเกลียดฉันมาก ฉันหนีเพราะกลัวไม่รู้จะรับมือกับเด็กที่แตกต่างยังไง ฉันเติบโตในครอบครัวที่อะไรไม่เหมือนคนอื่นถือว่าผิดฉันไม่มีความกล้า แต่ถึงอยู่ไกลฉันไม่เคยเลิกคิดถึงเธอ และลูกฉันรักเธอแม้ไม่มีแรงจะอยู่ต่อ มาเรียร้องไห้ระทมระทึกทั้งโกรธเศร้าและสงสารเล็กๆ วันต่อๆมาเธอสับสนว่าจะบอกลูกดีไหมจนกระทั่ง มีโทรศัพท์มา เสียงผู้ชายสั่นเครือมาเรียใช่ไหม เธอจำเสียงได้ทันที นายต้องการอะไร เธอตอบเย็นชา ฉันอยากเจอลูก การนัดเจอกันเกิดขึ้นในสวนสาธารณะมาเรียพาแฝดวัย 13 ไปด้วย เด็กๆมองชายแปลกหน้าด้วยความงุนงง มาเรียสูดหายใจลึกนี่พ่อของพวกหนู ช็อก ลูกคนหนึ่งถามเขาทิ้งเราทำไมถึงกลับมา พ่อร้องไห้ฉันเป็นคนขี้ขลาดกลัวความแตกต่างกลัวอคติ แต่ฉันเสียใจทุกวันฉันไม่สมควรได้รับการให้อภัย แต่ขอโอกาสได้ไหม การกลับมาไม่ใช่เรื่องง่ายเด็กๆโกรธมากแต่ค่อยๆเปิดใจ พ่อเริ่มเข้ามาในชีวิตไปงานต่างๆ พยายามชดเชย มาเรียถึงแม้ยังระแวงแต่ก็ยอมให้โอกาส เพราะรู้ว่าการให้อภัยอาจเยียวยาบาดแผล และระหว่างนั้นเองมีการเปิดเผยครั้งใหญ่กว่า พ่อสารภาพว่าในครอบครัวเขาเคยมีน้องชายที่เป็นอัลบิโนแล้วถูกครอบครัวขับไล่ตั้งแต่ยังหนุ่ม ฉันหนีเพราะกลัวประวัติศาสตร์ซ้ำรอยไม่มีกล้าพอ ทุกคนช็อกแฝดถามงั้นเรามีลุงด้วยเหรอ เขาอยู่ไหน ไม่รู้ หายตัวไปนานแล้วครั้งสุดท้ายได้ยินข่าวว่าอาศัยอยู่ตามถนน การค้นพบนี้จุดไฟในใจเด็กๆ พวกเขาเข้าใจว่าการต่อสู้ของตัวเองไม่ใช่เรื่องส่วนตัวอีกต่อไป แต่เป็นประวัติศาสตร์ครอบครัวที่เต็มไปด้วยอคติเหมือนกัน และพวกเขารู้สึกถึงภารกิจใหม่นั่นคือการคืนศักดิ์ศรีให้ลุงที่หายไป ระหว่างนั้นชื่อเสียงระดับโลกก็ยิ่งพุ่งสูงเรื่องราวของมาเรียแฝดและพ่อและตอนนี้รวมลุงกลายเป็นความหวังให้ครอบครัวนับพัน แต่ก็มีศัตรูเงียบที่ไม่ยอมให้คนที่เคยมองไม่เห็น ลุกขึ้นมาได้เริ่มส่งข้อความข่มขู่ มาเรียกลัวแต่ไม่หยุด ทุกการโจมตีกลับทำให้เธอเข้มแข็งยิ่งขึ้น ในงานบรรยายใหญ่ลูกชายคนหนึ่งพูดต่อหน้าคนเป็นร้อยว่า ถ้าใครบอกว่าคุณผิดปกติจงจำไว้ว่า สิ่งที่ผิดปกติคือการไม่มีหัวใจและความรักต่างหาก ห้องปรบมือกระหึ่ม มาเรียรู้สึกว่าความเจ็บปวดทุกหยดกลายเป็นพลัง แต่เรื่องยังไม่จบเพราะกำลังจะมีการพบกันครั้งสุดท้าย การพบลุงที่หายไปซึ่งจะเปิดเผยความจริงลับที่จะเปลี่ยนชะตาชีวิตครอบครัวนี้ตลอดกาล ถ้าคุณยังอยู่ตรงนี้คอมเมนต์หน่อยนะครับ ฉันเลือกการให้อภัยและความหวัง อยากเห็นว่าใครยังคงติดตามข้อความนี้อย่างแท้จริง การกลับมาของพ่อเปลี่ยนหลายอย่างแต่การค้นพบเรื่องลุงทำให้แฝดอยากหาคนที่ถูกทอดทิ้งเหมือนกันให้เจอ ด้วยความหวังน้อยนิด แต่ด้วยความช่วยเหลือจากเอเลนาพวกเขาเริ่มค้นหาศูนย์พักพิง โรงพยาบาลบันทึกเก่ากลุ่มช่วยเหลือ หลายเดือนผ่านไปจนวันหนึ่งมีโทรศัพท์จากศูนย์พักพิงในเซาเปาโล มีผู้ชายผิวขาวซีดคนหนึ่งชื่อตรงกัน หัวใจมาเรียเต้นแรง การเดินทางไปเซาเปาโลเงียบกริบ ในรถบัสลูกคนหนึ่งถามเบาๆ แม่ถ้าลุงไม่อยากเจอเราล่ะ มาเรียจับมือลูก ไม่เป็นไรสิ่งสำคัญคือเราจะบอกเขาว่า เขาไม่ได้อยู่คนเดียว ในห้องเล็กๆของศูนย์พักพิงผู้ชายร่างผอมผมขาวผิวซีดมีรอยชีวิตยากลำบากเต็มใบหน้านั่งอยู่ ดวงตาสีฟ้ายังคงส่องแสง พ่อของแฝดเดินเข้าไปน้ำตาไหลน้อง พี่เอง ชายคนนั้นเงยหน้ามองไม่เชื่อ มึงยังมาหากูอีกเหรอ การพบกันทำเอาขวัญใจสลายลุงเล่าว่าโดนครอบครัวทิ้งตั้งแต่เด็กเพราะถือว่าเป็นตัวถ่วง ถูกไล่ออกจากบ้านตอนวัยรุ่นใช้ชีวิตเร่ร่อนโดนปฏิเสธมาตลอด ทั้งชีวิตมีแต่คนบอกกูว่าเป็นความผิดพลาดกูเลยเชื่อเขาร้องไห้ มาเรียจับมือเขาแล้วพูดหนักแน่น คุณไม่เคยเป็นความผิดพลาดเลยคุณเป็นสิ่งมหัศจรรย์เหมือนลูกๆของฉัน แฝดกอดลุงแน่นราวกับคืนความรักที่เขาถูกพรากไปทั้งชีวิต ตั้งแต่นั้นมาพวกเขาพาลุงกลับมาอยู่ด้วยกันให้การดูแลให้ศักดิ์ศรี และที่สำคัญที่สุด ให้ครอบครัว ครั้งแรกในรอบหลายสิบปีเขามีบ้าน ต่อมา ลุงได้ขึ้นสัมภาษณ์คู่กับหลานๆเล่าเส้นทางแห่งความเจ็บปวดและการฟื้นคืน แสดงให้เห็นว่าอคติทำลายได้แค่ไหน แต่ความรักเยียวยาได้ทุกอย่าง จุดไคลแม็กซ์ที่สะกิดใจที่สุดเกิดในรายการทีวีถ่ายทอดสดระดับชาติ ทุกคนรอลูกแฝดอย่างเดียว แต่เกิดสิ่งที่ไม่มีใครคาดถึง แฝดเชิญลุงขึ้นเวทีด้วยแล้วพูดว่า หลายปีที่เราโดนเรียกว่าผิดปกติวันนี้เรามาที่นี่เพื่อบอกว่า สิ่งที่ผิดปกติคืออคติต่างหาก เราเป็นคนปกติเราแตกต่าง และเรางดงามในแบบที่เราเป็น ห้องปรบมือลั่นลุงร้องไห้สะอึกสะอื้นเหมือนเด็ก มาเรียที่นั่งด้านล่างรู้ทันทีว่า ทุกน้ำตาทุกคืนนอนไม่หลับทุกคำร้ายคุ้มค่าแล้ว ผลกระทบมหาศาล เรื่องราวของมาเรียแฝดพ่อ และลุงกระจายไปทั่วประเทศและทั่วโลก โรงเรียนนำไปใช้สอนเรื่องความเคารพและความหลากหลาย องค์กรต่างๆ เชิญไปเป็นวิทยากร คนนับพันที่เคยเจออคติเดียวกันได้รับพลังให้ก้าวต่อ มาเรียรู้สึกว่าภารกิจสำเร็จ เธอไม่เพียงปกป้องลูก แต่ทำให้พวกเขาเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังที่มีชีวิต และตอนนี้ผมอยากถามทุกคนที่ติดตามช่องเรื่องราวสีขาว ว่าคุณเคยตัดสินใครเพียงเพราะเขาแตกต่างกี่ครั้ง เคยมองข้ามความงามที่ซ่อนอยู่ในแต่ละคนกี่ครั้ง ถ้าเรื่องนี้แตะใจคุณคอมเมนต์เลยนะครับ ฉันเชื่อว่าความรักชนะอคติ แล้วแชร์วิดีโอนี้ให้คนที่ต้องการได้ยินข้อความนี้ด้วย อย่าลืมกดติดตามช่องเรื่องราวสีขาว กดไลค์ เปิดกระดิ่ง เพราะที่นี่มีแต่เรื่องราวที่สะกิดใจ เปลี่ยนมุมมอง และเต็มไปด้วยความหวัง และถ้าคุณอ่านและฟังมาถึงสุดท้าย ผมมีคำเชิญพิเศษ บนหน้าจอสุดท้ายมีวิดีโออีกสองอันอารมณ์เดียวกัน คลิกดูได้เลย มันอาจเปลี่ยนมุมมองชีวิตคุณยิ่งกว่านี้อีก เพราะข้อความหลักของเรื่องนี้เรียบง่ายแต่ทรงพลัง ไม่มีอะไรผิดปกติเลยในความรัก มีแต่โลกที่ยังต้องเรียนรู้ที่จะรักอย่างแท้จริง จบการแปลครับ